วันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสามก็ขอคุยกับบรรดาญาติโยมพุตบริิษัท์เพื่อนวิถุสมณีนน,นำความหลังมาคุยกันหลังจะกลับมาจากที่ท่คนหลงแล้วก็อยู่วัดไปนานนักให้ถามนึงวิธีปฏิบัติ กาขอบรรดทาท่านพระตถาคทราบการปฏิบัติในปฏิบัติกันแบบสบ,สบายสบายแต่ว่าสิ่งที่มีความสําคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งพระพุทธรูปพระพุทธรูปหรือว่ารูปของพระเจ้าอย่าให้ห่างจากใจเราจะคุยกับใครก็ตามจะทําอะไรก็ตามเว้นไว้แต่ว่าเอาใจไปเรียนหนังสือไปดูหนังสือฟังสดมน ถึงแม้ว่าฟังสดมันก็อย่าเอาใจห่างจากพระพุทธรูปหรือว่ารูปพระพุทธเจ้าก็รวมความว่าจับรูปพระแอนสตฺโตนสตินี่เป็นอันดับแรกถ้าต่อมาการเจริญวิปัสนาญาณการเจริญวิปัสนาญาณน,นี่ไม่ได้ทำจริงจังคำว่าไม่ทำจริงจังหมายความว่าไม่ใช่ไปนั่งเครียด ใช้อารมณ์ธรมธรมดาธรรมดาตามที่ท่านสอนมา <c oughs> เรานั่งอยู่ที่ไหนก็เห็นทุกที่นั่นตามอริยสัจการนั่งก็เป็นทุกการนอนก็เป็นทุกการยืนก็เป็นทุกการเดินก็เป็นทุกค่อยค่อยเห็นทุกไย่เห็นแรงนักถ้าก็เวลาเห็นคน <c oughs> จงจะดูะเฉพาะผิวภายนอกของคนถ้าว่าดูผิวภายนอกก็จงจะดูะเฉพาะที่สะอาดแต่เนื้อแท้จริงๆอารมณ์ลอร่างกายของคนเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกค่อยๆเห็นแต่บางทีมันก็ยังไปเห็นคนสวยเหมือนกันเาวสาวบางทีก็เห็นสวย แล้ถ้าดูระนอยก็จะเริ่มใหม่สวยทั้งนี้ก็เพราะว่าจิตมันชินนึกเห็นโน่นนึกเห็นนี่นึกถ้กเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตาสภาพความจริงก็เลยคิดว่าใหม่สวยถ้าจะถามว่าอย่างนี้หลวพ่อปานชมว่าดีหรือ,อยังก็ต้องตอบตามความเป็นจริงวหลวงพ่อปานยังชมว่าอย่างใช้ไม่ได้ ถ้าต่อมาไม่ช้าไม่นอนเท่าไหร่นักท่านก็บอกว่าต่อที่นี้ไปเธอจงไปวัดน้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตของอำเภอบ,งบงางประมัวัดน้อยนี่อยู่ในเขตเอำเภอบางประมาใกล้ใกล้กลยอำเภอท่าพีเลียงอำเภอท่าพีเลียงก็คืออำเภอเมืองใกลยย้จะสุดเขตเอำเภอบ,งบงางประมั หลวงพ่อเนียมอยู่ในฐานนะอาจารย์ของหลวงพ่อปานการใจสมัยนั้นจะไปได้จ้างจะไปเรเมเนันมันหายยากเหลือเกิน <c oughs> ทางที่ดีจริงๆก็ต้องไปทุด,ดงการไปทุด,ดงก็ไปหนักเพราะทุด,ดงจนชิน <c oughs> ข้ามฝ้าจากวัดบางโคเดินตัดตรงมาตลาดบ้านแผน เดินตัดตรงไปอำเภอประตูน้ำพี่ประตูน้ำเจ้าเิตหลังนั้นจังก็ตัดตรงไปอำเภอบางประมา <c oughs> ใช้เวลาพักเวลากลางวันประมาณสองวันก็ถึงวัดหลวงพ่อเนียมเรื่องความเป็นมาของวั่าเนียมนี่เขางัรดาท่านพริสัจหันเอาตามลงสือหลวงพ่อปานก็แล้วกัน แต่ว่าจะพูดถึงวิธีสอนกนานสักนิดหนึ่งเพราะว่าันสนัยสมัยนั้นไม่ได้พูดถึงวิธีสอนมากมายนักวิธีสอนของท่านก็นคือว่าเมื่อวันที่สามผ่านไปแล้วพอวันที่สี่ก็ปรากฏว่าท่านให้ไปหาในโบทแต่นี้ในช่วงนั้นหลวงพ่อเนียมจริงๆอายุหึงในกล้แปดสิบปี เรื่องอายุนี่ก็ไม่แน่นอนไม่ไม่ขอยืนยันท่านแก่มากท่านนุ่งผ้าอาบพื้นเดียวเขาก็อาบอีกหนึ่งพื้นมาคล้องคอ <c oughs> ไปทางไหนก็มีไว้เท้าคือไม้อันหนึ่งไม้เท้าก็ไม่เป็นรูปไม้เท้าแต่ว่าคืนวันนั้นที่ไปหาหลวงพ่อเนียมท่านนั่งอยู่หน้าพระพุทรูป ผมผ้าเรียบร้อยโสดทรงสวยสดงดงามผิวเหลืองอันลามสวยหน้าตาอิ่มเอิบท่านมีความหนุ่มคล้ายกับคนอายุประมาณยี่สิบแปดปีหรือสามสิบปีที่มีเนื้อเต็มพอเข้าไปแล้วก็สงสัยว่าจะใช่หรือไม่ใช่ความจริงคนแก่กับคนหนุ่มนี่มันต่างกันมาก ในเมื่อท่านสงสัยท่าก็กวาดมาเรียกบอกเข้ามาเถอะเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมเรื่องขันห้าอย่าไปสนใจมันขันห้าคือร่างกายมีสภาพไม่แน่นอนดีไม่ดีปรเดี๋ยวมันก็แก่ปรเดี๋ยวมันก็หนุ่มปรเดี๋ยวมันก็ดำประเดี๋ยวก็ขาวช่างมันอย่าไปสนใจกันหน้า พอจะเข้าไปกราบท่านนั่งกระชี้มือไปกราบพระประธานก่อนเมื่อกราบพระประธานด้วยความเคารพขณะที่กราบพระประธานบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพเมื่อจิตตั้งใจกราบด้วยความเคารพอจิตอารมณ์เขาจิตก็ทรงตัวตามปกติที่เคยปฏิบัติมา อารมณ์ใจมันเริ่มเป็นทิพย์ก็หันมาหาหลวงพ่อเนียมก็ปรกกากฏว่าหลวงพ่อเนียมเป็นพระซ้อนพระเพราะว่าพระที่สวยจริงๆและไม่ใช่หลวงพ่อเนียมเป็นพระที่นั่งคลุมหลวงพ่อเนียมไปทีหนึ่งแล้วก็กราบท่านนี่พระที่คลุมหลวงพ่อเนียมจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ขอทิง้งไว้เป็นปริศนาดีกว่าเพราะว่าทุกคนเวลานี้ก็จะเป็นกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านโมโนยิทธิกันมากถ้าใช้กำลังใจนิดเดียวก็จะทราบเพากราบท่านสามวาระเงยขึ้นมาท่านก็บอกว่าการเจริญกรรมฐานของพวกเธอทั้งหมด ที่ทำมาแล้วไม่ผิดทูกทุกอย่างแต่ว่าบางอย่างก็มีกำลังอ่อนไปบางอย่างมีกำลังพอดีบางอย่างก็เครียดเกินไปนี่ขอให้ตุกยางจงทรงตั้งกำลังใจให้ทรงตัวพอดีพอดีอย่าใช้อารมณ์เครียด การยจริงกรรมฐา,านจงจะถือเอาเวลานั่งสมาธิเป็นสําคัญถ้ายัางใช้เวลานั่งสมาธิเป็นสําคัญก็ยังถือว่าย่ยางไกลต่อมคผลมากก็ขึ้นชื่อว่าความจริงมิปสัสนานญาณเนี่ยเขาแปลว่าความจริงเรารู้แจ้งเห็นจริงถ้าบอกขึ้นชื่อว่าความจริง มันมีอยู่กับเราทุกขณะนทุกขณะที่เรายังมีลมหายใจเขาออกเราต้องรู้จักความจริงอย่าถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมาแล้วอย่าคิดข้างหน้าไปหาความจริงที่ยังไม่ถึงตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคงยังงงเข้ามาไปหาไปถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมามารวดมองดูความเป็นหนุ่มเป็นสาว ว่าสมัยก่อนเขามีความเป็นหนุ่มเป็นสาวกเราเป็นยังไงยังไงยังไงแต่เวลานี้มันเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องใช้เวลานี้ถ้าบางคนเขายังแก่ไม่มากเขายังไม่ต้องไปคิดถึงความแก่ข้างหน้าคิดแต่เพียงว่าในขั้นนี้เขาจะทรงตัวแบบไหน,นก็ตามเขาก็มีทุกข์ทุกข์เพราะความหิว เพราความเปลี่ยนแปลงของร่างกายการปวดอุจจาระปัสสาวะ,การ,ระก,ก,าาการประกอบกิจการงานการป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่สมหวังและความจะความตายจะเข้ามาถึงทุกอย่างมันทุกและต่อมาท้านร็สอนวิธีรัก ท่านบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิงย่งชาโลกีพวกเธอทั้งหมดมีการคล่องตัวมากการคล่องตัวในการในชาโลกีอย่าท่านองตัวว่าเป็นคนดีโดยเฉพาะอย่างยิงย่งชาโลกีมีสภาพไม่แน่นอนประเดี๋ยวก็ขึ้นประเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวถอยหน้าเดี๋ยวถอยหลัง ถ้าเวลาร่างกายสุดตัวลงทางโลงเกิงจะเสื่อมหรือไม่ฉะนั้นบางทีอารมณ์เผลอนิวรณ์เขาโกลนใจเมื่อไรอารมณ์ก็เสื่อมมันนั้นคำว่านิกรนิวรณ์ก็หนึ่งคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงท่องสินลดรอยสัมผัสระหว่างเพศข้อที่สองก็คืออารมณ์ไม่พอใจข้อที่สามความว่วง ข้อที่สอารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัตินิวรน์ทั้งห้ประการในอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเข้ามาเกาะใจชานก็เสื่อมจงอย่าสนใจในได้ของนิวรณ์โดยเพราะอย่างยิ่งเธอองคนี้ท่านหันมาทางอัตมา เพื่อปรารถนาพุทธภูมิจริงและเ้อว,ว่าคำว่าพุทธภูมินี่หมายถาว่าการศึกษาวิชาเป็นครูการจะเอาแต่ชานโลกีอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ต้องใช้กําลังวิปสัสสนาญาญเข้าช่วยให้นักถ้าครูงโง่ก็ไม่มีใครเข้ามาเป็นลูกศิษย์ มันหมายความว่าการทรงชานโลกีเนี่ยยังมีความโง่อยู่มากชา้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเธอสามารถจะทำเมื่อไรก็ได้แต่ว่าถ้าจะถามเธอว่าเวลานี้สัญญาณสามเธระได้ไหมเธอตอบว่าไม่ได้สัญญาณห้าละได้ไหมเธอตอบว่าไม่ได้สัญญาณสิบละได้ไหมเธอตอบว่าไม่ได้ ดังการชนทรงชาโลกีในเมื่อยังไม่สามารถทำลายสัยชน์ทั้งสิบการได้จะถือว่าฉลาดไม่ได้จะถือว่าเป็นคนโง่นี่ขบรรดาผู้ฟังผู้อ่านรับทราบไปเลยนะนี่ต่อมาถ้าจนแนะนำในการศึกษาสัยชน์สิบประการเพื่อการศึกษาสัยชน์สิบประการี่ความจริงไม่ใช่ของหนัก เป็นของเบาเราต้องทําแบบเบาๆอย่างสมัยพระพุทธเจ้าท่านเทศให้คนฟังคนเขาฟังคนที่เขาฟังนั้นเขามีความฉลาดเขาฟังแล้วเขาก็คิดตามในเมื่อคิดตามจิตก็มีผลตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแต่ว่าคนสมัยนี้พระสมัยนี้หายาก ที่ฟังแล้วคิดตามนี่หายากมีแต่จําอย่างเดียวดีไม่ดีก็จําไม่ได้ที่ด้วยที่ทีคิดตามก็มีง่ายๆเป็นของไม่ยากเมื่อท่านพูดทั้งสังโยชน์ก,การเ้าก็ต้องจําว่าสังโยอดคือกิเลสเป็นเพื่อนลอยรัดใจ พูดง่ายๆก็คือความชั่วที่เข้ามาดึงใจไม่ให้เข้าไปถึงความดีอันดับแรกมีสามอย่างคือสก,กายคตาก็คือหนึ่งสก,กาญาทิฏิสองวิจิกิจชาสามทิรบปรตัตตปรามาตสำหรับในตอนต้นเราจะตัดทางโยดสาม ก็จงอย่าละเมอเพ้อฝันไปนำเอาอารมณ์พระอรหันต์มาใช้ที่ทำกันไม่ได้จริงๆเนี่ยเพอ้อไปแต่กวามจริงสารยศสามของพระโสดาบันบสกิจตาคามีเป็นของง่ายๆเม่อคืนหนึงน่งนึกถึงความตายถ้าก็หันต์มาถามว่าพวกเธอทั้งหลายเคยนึกถึงความตายไหม พวกองค์ก็ตอบว่านึกทุกวันพระเจ้าค่ะนึกทุกวันแต่ความจริงเรื่องความตายนี่ต้องนึกถ้าไม่นึกถึงความตายชาตมันเสือ่อมอารมณ์จิตมันกำเริบต่อความตายเข้าคุมถ้ายอมรับความจริงว่าตายจริงท่านถามว่าประการที่สองเธอมีความสงสัยในพระไตราสนาคมไหม เพือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตอบให้ว่าบไม่สงสัยในการในสามเธอมั่นใจในศีลไหมว่าเธอเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ปุด่องก็กลับเรียนเะบอกว่าข้อนี้ไม่มั่นใจเพราะศีลละเอียดมากศีลของพระโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอภิสมาจารย์ อพิส v าจารย์ยเมื่ดเรื่อยๆท่านบอกว่าอาภิสมาจารย์นี่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของจริยาเล็กน้อยก็ไม่น่าจะสนใจนักตั้งใจระวังกันไว้กันระวังสีขาบทที่มีความสําคัญยิ่งกว่านั้นอย่างปราชิกสังฆาริเศษทิสคีปายิตีปายตีเป็นต้นนอกจากนั้นเป็นส่วนปฏิบัติเป็นเรื่องของจริยาอาจจะมีการละเมิดบ้างไม่สําคัญ ก็เลยกร่าบเรียนท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่หนักใจท่านบอกว่าไม่หนักใจแนละจงอย่าคิดว่าได้นะจงคิดว่าการดับแรกก่อนที่เราจะหลับเราจะนอนก่อนที่ทําอะไรมันลืมตาขึ้นมาก่อนก็ดูกําลังใจพอกําลังใจเวลานี้ของเราต้องการสังักตะต้องการคิด การปฏิบัติทางจิตนนั้จะฝืนกำลังใจถ้ามันลืมตามีความรู้สึกกมากำลังใจต้องการเป็นความคิดก็ให้มันคิดเท้ากับมฐานสอนไว้แล้วตั้งสี่สิบอย่างมีอารมณ์คิดยี่สิบเก้าอย่างมีอารมณ์ทรงตัวสิบเอ็ดอย่างชอบใจกองไหนทำก่อนั้น เวลาที่จะคิดกับเืันกันไม่จําเป็นไม่ต้องคิดเฉพาะกองน,นั้นเฉพาะกองน,นี้จะเป็นกองใดกองหนึ่งก็ได้<ม>จะอสุภกรรมฐานก็ได้มรณานุสติกกรรมฐานก็ได้กายลาตาุสติกรรมฐานก็ได้<ม>แล่อะไรก็ได้ตามชอบใจคิดให้มันถูกว่าเวลานี้เราคิดนอกเหนือกำลังของกิเลสเชนการศึกษาเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง ก็ถูกแต่ก็แพ้ความดีง่ายต้องศึกษาให้รอบตัวในกรรมฐานสี่สิบใช้ได้คข่องทุกอย่างท่านถามเทว่าท่านถามว่าในกรรมฐานสี่สิบเธอหนักใจกองไหนบ้างก็กราบเรียนท่านบอกว่ากรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรหนักใจเลย เวลานี้ตามความเข้าใจของตัวเองคิดว่าคล่องทุกอย่างท่านตอบว,ว่าใช่เธอมีความคล่องจริงแต่อย่าลืมนะว่าเยาเธอยังไม่สามารถทำลายนิวรณ์ได้นิวรณ์นี่เป็นตัวชั่วร้ายมากเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังแกต้องพยายามทำลายนิวรณ์ให้ได้ด้วยสัญญ เขถามได้บอกว่าปราถนาพุทธภูมิต้องตัดสัญญาติเลยท่านบอกว่ามันก็ไม่มีความจําเป็นื่าจะปราถนาพุทธภูมินนไม่ปราถนาพุทธภูมิก็ตามต้องตัดสัญญาตให้ได้ถ้าตัดสัญญาตไม่ได้สามข้อไม่ได้เราก็เป็นเหยื่อของอบมยภูมิเรายังมีโอกาสลงนรกเป็นเ,เปนเรตเป็นส่วกายเป็นสติชันมันจะดีรือ ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่ดีงั้เมื่อท่าเนเลยบอกว่าถ้ามันไม่ดีก็จงเลิกเสียเลิกคิดว่าพุทธภูมิไม่ควรในการปฏิบัติในสังโยชน์ต้องมีความเข้าใจว่าพุทธภูมิต้องคล่องทุกอย่างตั้งแต่นาปาตัณิตถึงสัญญาตสิบต้องมีการคล่องตัวแล้วก็ม,มีอารมณ์ทรงตัว ก็อยอมรับกปะจะปฏิบัติตามนั้นต่อมาเธอก็บอกว่าเข้าถึงอนาคามีตอนนี้ตอนเจ่องกำลังใจที่จะตัดสัญญอ์จะเข้าถึงสัญญาณสามได้ดีท <c oughs> ่านบอกให้พิจรารณาตามนี้ใหเข้าใจตามความเป็นจริงวันหนึ่งเราไม่ประมาทในความตายข้อน,นี้พวกเธอทั้งสามองค์สบายมาก ข้อที่สองมีความเคารพในพระไตรสนาคมข้อนี้พวกเธอก็สบายมากเวลานี้เธอสามารถติดต่อกับพระแล้วได้ใจแลวใช่ไหม,มก็กราบเรียนทว่าใช่ถามอะไรพระท่านบอกตรงตามความจริงไหมก็ตอบว่าตรงทุกอย่างท่านบอกว่ากําลังใจอย่าลืมนะอย่าใช้กําลังใจให้มันพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอสามารถตัดสังโยช์ได้ความละเอียดของจิตจะดีกว่านั้นการคบกับพระสมาคมกับพระเห็นพระจะชัดเจนกว่านั้นความมั่นยำความรู้จากพระบอกจะดีกว่านั้นยิ่งะอีกประการหนึ่งการการตัดสังโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิง่งนึกถึงความตายเคารุปตะสันนาคม ตั้งใจรักษาศีลเท่านี้ยังไม่พอจะต้องมีอารมณ์ต้องการพระนิพพานอีกที่เรียกว่าอโอ,โอสมา,สน,มา,านุสติกกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็กราบเรียนถามท่านว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ท่านบอกว่าอย่าคิดตามเขาเวลานี้เธอมีหน้าที่ฟังฉันพูด <c oughs> เธอยังไม่มีหน้าที่ถามถ้านิพพานศูนย์เจ้าความสุขจะนิพพานมาจากไหนตามพระบาลีมีว่านิพพานนางประมาสุขขังนิพพานมันสุขอย่างยิ่งคำว่าสุขต้องมีอารมณ์รับสัมผัสต้องมีการสัมผัสถ้าไม่สัมผัสจะไม่มีความเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อย่างคนนอนหลับ เราจะเรียกว่าสุขก็ไม่ได้และจะเรียกว่าทุกข์ก็ไม่ได้เพราะมันไม่รู้เรื่องเหมือนกับเขาที่พูดว่นนานิพพานศูนย์แต่ความจริงนิพพานที่พูดวันนี้ไม่ใช่นิพพานตัวนั้นเป็นนิพพานตัวแท้ที่มีความสุขในกรหมายความนิพพานยังมีสภาพเป็นทิพย์ทิพย์ยิ่งปรับปรมความวันที่อันดับแรกก็คือเทวาดาและนางฟ้าสวรรค์เทอทิพย์ ทิพยที่สองก็คือพรมทิพยที่สามก็คือนิพพานทิพย์สูงสุดในลานั้นเราต้องใช้อปสสุอมัสสมาติกรรมฐานเขาควบคุมใจคือต้องการนิพพานเมื่อจิตต้องการนิพพานจิตมันก็คุมตัววันหนึ่งเราจะต้องเป็นคนทรงฌานโลกีได้ค้บถ้วนแต่การนี้สอง ไม่เลืมความตายเหตุาการณ์ที่สามรักรพพัสนาคมเหตุการณ์ที่สี่มีศีลบริสุทธิ์ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเข้าทั้งเก้าแรกคือการเข้าสู่พะนิพานเรื่องเข้าถึงกระแสพะนิพานแต่ยังไม่ถทงนิพานถ้าเรียกเหมือนว่านกันมันก็เรียกได้ว่าเข้ารนน้นิพาน นี่ประการหนึ่งการสังเกตจิตจะสังเกตว่าจิตกาังจะมีความเยือกเยน็นลงคำดา่าคำนินทาจะรู้สึกเฉยๆจะไม่กระทบกระเทืนจิตใจมากนะักไอ้คำว่ากระทบกระเทืนจิตใจเขาต้องมีเป็นของธรรมดาแค่ว่ามันเบากว่า,วาเดิมมันช้ากว่าเดิม <c oughs> ไม่ใช่มีอารมณ์โกรธไม่ไม่โกรธอารมณ์โกรธมีแต่มันมันโกรธด,ด้วยว่าโกรธเบาวกว่าโกรธเล็กกว่าโกรธช้าก,กว่าอารมณ์รักยังมีในเมื่อยังมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์หลงก็จิตก็ยังเลวแต่เราเลวในขอบเขตก็ว่าในในรั้ววุนิพัาน์ดีกว่าเลวภายน,นอกแต่ว่าเรื่องชันโลกีอย่าทิ้ง ให้ใช้เป็นกำลังจะเป็นกำลังป้องกันความเสื่อมของจิตใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพบพระพุทธเจ้าพบพระบัจจุพุทธเจ้าพบพระพุอรหรันตพบทวดาหรือพรหมที่ท่ทานมีความฉลาดที่ท่านเป็นพระอริยเจ้ามีเยอะถามท่านศึกษาหารือกับท่าน มีอะไรสงสัยท่านคนที่ยังเป็นได้ให้ถามตรงพระพุทธเจ้าว่าอย่างที่เขาเรียกอะไรเขาเรียกพระโสดาบันนสิกธาคามีเทนาคามีเทระันหรือว่ายังไม่ได้อะไรเลยอย่างเธอนี่ตนนัณหาตัมตะมาอย่างเธอนี่เขายังถือว่ามันยังไม่ได้อะไรเลย แม้ทรงสมาบัตรแปดสมาบัติแปดมันเป็นของเด็กเล่นหลือหน่อยเดียวนี่วันก่อใจนิดเดียวสมาบัติก็เจ้งพังเป็นของเกาะง่ายแตกง่ายฉะนั้นจงอย่าหลงสมาบัติแปดว่าเป็นของดีแต่ก็จงอย่าคิดว่าสมาบัตรแปดเป็นของเลว ถ้าคิดว่าสมาบัดแปดคือเครื่องป้องกันอันตรายและกำลังือก็ว่ากำลังเป็นกำลังที่จะเข้าห้ำหันศัตรูถ้ายังไม่มีอาวุธอาวุธทีเราอาคือปัญญาคือวิปาาัสนาญาณวิปัสนาญาณก็จะพยะว่าเพ่นผ่านไปให้จับสารยอดเป็นสำคัญการเจริญเพ่นผ่านเป,ปล่าไปนั้นมันไร้ประโยชน์จริงๆ บางคนที่บอกว่าจเจริญกรรมฐานมาเท่าสิบปีไม่มีผลก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักสัญญาตสามถ้าท่านก็หันไปหาห้สององ์ว่าสององค์นี่ดีเริ่มดีแล้วนะดีหน่อยหน่อยคือสามารถตัดสัญญาสามได้แต่ว่าเรื่องของฮอริ์จงอย่าใช้ในเมื่อไม่จำเป็น เธอสององค์นี่สนมากชอบเล่นนอนชอบเล่นนี่ชอบเล่นลิดเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งให้ใช้เฉพาะเวลาที่มีความจําเป็นเอาอย่างนี้แล้วกัน,กนสมมติว่าถ้าเราหิวข้าวเราขอข้าวเทวดากินได้อันนี้ต้องถือเป็นหลักใหญ่ถ้าวันไหนขอข้าวกินไม่ได้ถือว่าเราเลวเอาระบรรดาท่านพุทธบริษัท พูดมากไปก็ไม่ได้บอกขั้นญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอาก,ก่อนข้อความสุขสวัสดีพัฒนะมงคลสมูลคนผล,ผลจงมีแดบรรดาเถ้พุทธศาสนินกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี